สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพามาเก็บผักด้วยพี่น้อง มาเก็บผักไปกินกับส้มตำที่เราปลูกไว้นั่นแหละ ว้ายสุดยอดท่านผู้ชม สุดยอดสุดยอด อึ๊บไง หล่นเลยพี่น้อง อืม คนน่ะ คักบ่จะว่า <laughs> เอางับไปนี่ก็ได้ บานเบอะท่านผู้ชมบานเบอะ <laughs> บานเบอะเลยค่ะท่านผู้ชม คักบ่เพิ่งปลูกนะเนี่ยน่ะ เอ้ยคักบ่ เราก็จะเด็ดเอาใบข้างล่างมานะคะท่านผู้ชมนะ ก็น่ะ อืม มันก็สิแก่ไว้ด้วยพี่น้องผักอันนี้ สุดยอด เพียท่านผู้ชม คักบ่ อืม สุดยอดท่านผู้ชมสุดยอด ก็จะเด็ดเอาไปทั้งไตมันนะพี่น้องนะ ก็กินได้เรื่อยๆนั่นเอง ประมาณจะบ่ถึงเดือนหรอกพี่น้องแล้วมันก็อันนี้แล้ว มันก็จะเป็นดอก ถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะจ๊ะกินกับส้มตำอร่อยนักแลเนี่ย เอาไปลา กับตำบักฮง ฝากท่านผู้ชมนำ เยอะ เอาลงดินมาทัดพ่อ สองอาทิตย์มั้งเนี่ย คุณ สดสดจากสวนนะคะ ถามว่ามีสารเคมีมันก็มีแหละปุ๋ยเนาะก็ต้องใส่ปุ๋ยอยู่ เราชอบกินผักเราก็ต้องปลูกผัก ไปซื้อกับแพงพี่เนาะ สีนี่ก็งามนะ บานเพอเวอร์อยู่ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกแล้วเนี่ย ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะ ผุดนะใบหนึ่งเบ้ยคักบ่ ไป ล้างดีๆ ม่วนกับส้มตำได้หวานแซ่บ โอเคพี่น้องพอแล้ว หล่นกับตาแล้วเนี่ยเอ้ย ถ่ายรูปมาจากหน่อย ถ่ายรูปมาจากหน่อย สดๆจากสวนค่ะท่านผู้ชม <laughs> ได้กระตาหนึ่งพี่น้อง ส่วนผักอย่างอื่นก็กำลังสวยแล้วพี่น้องฝนตกทุกมื้อโลดโอ้ยมันดินมันเหื่อมพี่น้อง เหื่อมน้ำ โอเค โอเคท่านผู้ชม <laughs> ขาดว่าถึง ล้างซะก่อน น้ำล้าง อุ๊บ อ่า โอ้น้ำก็เย็นไป หายละ โอ้ยน้ำเย็นพอสมควร เอาไปล้างในข้างในแล้วเนี่ย ลวกมันแบบนี้ ล้างเอาดินออกกัน ไปล้างน้ำอุ่นในบ้านนี่ก่อน ไปไหนก็ลวกหมดแล้วสิเนี่ย อากาศทั้งฝนตกทั้งอ่าอีหยังก็บ่รู้อ่ะโอ้ย โอเคไปหน่อย ล้างน้ำอุ่นนิดนึง ก็ล้างทีละใบนี่แหละ ดินจะได้ออก เมื่อไหร่จะเสร็จท่านผู้ชม <laughs> ล้างทีละใบเมื่อไหร่จะเสร็จท่านผู้ชม ฝนตกแล้วดินมันกระเด็นใส่กันหลังนะ ต้องล้างทีละใบนี่แหละ เพราะว่าห้องมันคนเยอะ <laughs> ถ้าคนเยอะก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง คนที่เยอะก็จะประมาณนี้แหละ ไอ้ออก ล้างออกทั้งหน้าทั้งหลัง ว่ามันอันล่างเฮ็ดอร่อยบาทเนี่ย สดสดจากสวนท่านผู้ชม ภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกกินเองพี่น้องนะห่อนสื่ออย่างเนาะ เราก็จะพยายามจะปลูกทุกทุกอย่างที่เรากินนั่นแหละ ก็จะมีผักกาดเอ่อกวางตุ้ง ผักแป้นนะพี่น้องผักแป้นเขาก็ปลูกผักปังผักบุ้งเขาก็ปลูก อันปลูกทุกอย่างหลักอันเรื่องมันสิขึ้นนะบักอื้อบักบวบเขาก็ปลูกไม่ว่าว่าท่านขึ้นอยู่เม็ดอิงติ่งอยู่ มีดอิงติ่งก็หมายถึง เงียบกริบ <laughs> มีดอิงติ่งก็หมายถึงเงียบกริบ ไม่ขึ้นเลยท่านผู้ชม <laughs> แปลไงล่ะเด้อ มีดอิงติ่งอ่ะ ฟักทองฟักทองคิดว่าฟักทองไทยนั่นแหละ แล้วก็บวบ มะระเอาลงไปแล้วพร้อมกันกับถั่วฝักยาว มะระมีดอิงติ้งเลยท่านผู้ชม แต่ถั่วฝักยาวขึ้นแล้ว สงสัยเอาลงผิดท่ามั้ง ไม่ได้ไปเสียบไงคือ กลหลุมแล้ว กลหลุมลง แล้วก็ทิ้งลงไปก็โยนลงไปท่านผู้ชม <laughs> เยอะภาษาอีสานมันกลหลุมอ่ะก็หมายถึงทำเป็นหลุมอ่ะกลอ่ะ กลก็หมายถึงขุดนะพี่น้องเด้อภาษาอีสานจะเรียกกล <laughs> สุดยอดภาษาอีสานกลกล มีเวลากินข้าวหรอกพี่น้องเอ้ยแลนยงยงยง เยอะมาก <coughs> ทำส้มตำให้ท่านผู้ชมทำแกงอ่อมให้ท่านผู้ชมข้างบ้านนี่แหละ เพิ่นถากินโย ปฏิเสธแน่ก็ได้ละคันอันจะอัน แท็กไปนั่น <laughs> แม่นางลิเดีย <laughs> ปฏิเสธไม่ได้หรอก มันได้ปลูกติดตัวกันแล้วเงินก็จ่ายแล้ว <laughs> โอนมาเป็นกระตักกระตัก <laughs> โอนมาตุนตุนตุนกลัวไม่ได้กินมาสันว่าเอ้ยชิหายพลามันผูกขาดโพด ไม่ใช่ผูกขาดแล้วผูกติดเลยนะน่ะ <laughs> ขาดก็ยังมีไอ้ถ้าผูกขาดมันยังมีวันจะหลุดนะน่ะนี่ผูกติดเลยนะเนี่ย ไปเถอะเนาะผู้กินก็มีความสุขผู้เฮ็ดก็แห้งมีความสุขครับ มีเวลาเฮ็ดอยู่ยากแค่ไหนก็มีเวลาเฮ็ดนั่นแหละเพราะว่าเราก็กินนะ เราก็ไม่ได้ถึงยุ่งถึงกับว่าต้องกินพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์แล้วล่ะไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะมีอยู่เวลา ครึ่งชั่วโมงเราก็เจียดเวลาไปทำ ว่านี่ก็เอาอีหยังลงมาหลายถ้าสิเฮ็ดหน้าบ้านพี่น้อง สิซื้อต้นไม้แบบ ที่มันเกิดทุกปีมาไว้หน้าบ้านเพราะว่าหน้าบ้านเขาบ่มีเวลาไป ดูแลมันเลย คันปลูกถิ่มลงไปหันก็คือบ่หัวซ่ามันน่ะ ก็ต้องการที่ต้นไม้แบบ ที่มันบ่ต้องการน้ำหลายประมาณนั้นน่ะ สองมือหดทีนึงประมาณนั้นน่ะ ก็สิหาแนวอีหยังดินที่มันชุ่มๆอุ้มน้ำไป ไว้ตามต้นมัน เวลาเฮากะเฮาเอาไปแล้วมันก็สิอุ้มน้ำไว้หลายๆใช่ไหม อย่างเช่นว่าเป็นเปลือกไม้เปลือกนั้นสิ โอเคท่านผู้ชมบัดนี้ เห็นมาเรียบร้อย ไปกินตำกับตำบักหุ่งจักหน่อยทุกคนตำบักหุ่งท่านผู้ชมบ่เห็นวิดีโอกินหรอก เยี่ยมตา เสียเวลา พอสิได้ดอกล้านวิวก็ได้ <laughs> สนใจหรอก <laughs> อยากเห็นเด้อยากเห็นล้านวิวคือเขา คันบ่ดังค่อยก็บ่เศร้าสิเฮ็ดจนเฒ่าจนแก่ เป็นยูทูบเบอร์มันก็บ่ยากเด้อเอียแม่ อาคลิปลงไปก็ฝากให้คนซอยแซ่ นี่ก็ให้ดีแท้ๆแต่เพิ่นโกดแซ่เกิดไหล ก็ได้กระตาหน่อยมันเลยมัน ตาหน่อยใหม่ฮะ กระจาดพี่น้องกระจาด เนี่ยเขาเอิ้นกระจาดพี่น้องนะนะ ผักมันมีดีนะก็สิล้างออกซะหน่อยอ่ะ ข้างมันนี่กันเด้อ แล้วแล้ว โอเคท่านผู้ชมบัดนี้ พอกันมองเฮ็ดงานบนละแลน บ๊ายบายพี่น้องปูนปูน